ดินแดน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ในอดีตเป็นเส้นทางเดินเรือและเป็นเมืองท่าค้าขายที่รุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเดินทางมาที่นี่ จนก่อให้เกิดการผสมผสานทางศิลปะวัฒนธรรม ความเชื่อ ประเพณี ศาสนา ซึ่งสะท้อนออกมาในรูปแบบของลวดลายที่ใช้ประดับในงานสถาปัตยกรรมครับ บริเวณ สาม จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับ นั่นก็คือยะลาปัตตานีและก็นราธิวาสนะครับ ตั้งอยู่บนจุดภูมิศาสตร์ที่เรียกว่าแหลมมาลายูนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เส้นทางการเดินเรือที่มีความสำคัญมากๆ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะครับคุณผู้ชม
ถ้าเราพูดถึงว่าดินแดนแห่งนี้ในอดีตเราจะเรียกว่าลังกาสุกะ พื้นที่เอาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ลงไปถึงตรังกานูประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็น อาณาจักรที่ใหญ่พอสมควร เราต้องแยกระหว่างคำว่ามาลายูกับมุสลิม มาลายูคือชาติพันธุ์ ส่วนมุสลิมนั้นคือศาสนาอิสลาม ศาสนาเดินทางมา เป็นช่วงช่วงช่วงไป คนมาลายูครั้งแรกนับถือทูตผีปีศาจหลังจากนั้นอินเดียจะมีบทบาทสูงในเอเชียของเรานำศาสนาพราหมณ์เข้ามาก่อน พราหมณ์เดินทางมาที่นี่ พราหมณ์มีอารยธรรม มีความเจริญ ในช่วงหนึ่งอาณาจักรปุนันอะไรก็ตกลงมา ก็จะมีอาณาจักรของศรีวิชัยขึ้นมา ศรีวิชัยก็นำศาสนาพุทธจากอินเดียเข้ามา คนที่นี่ก็ผสมระหว่างพราหมณ์พุทธและก็ทูตผีปีศาจยุคสมัยหนึ่งศรีวิชัยตกลงมาอีกอาณาจักรหนึ่งเรียกว่ามัชฌปหิตแผ่อำนาจมาที่นี่ ก็จะนำศาสนาฮินดูเข้ามา ยุคสมัยความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาอิสลาม หลังจากที่อาณาจักรออตโตมัน หรือว่าตุรกีปัจจุบันหรือว่าอุสมานียะห์แผ่อำนาจขึ้นมาในโลกใบนี้ ออตโตมันมาเพื่อที่จะแผ่ อิสลามเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ ออตโตมันครั้งแรกก็ส่งการปกครองมาก่อน หลังจากนั้นก็จะส่งนักปราชญ์ศาสนากลุ่มไซฮุเซนยามาเดียกุบรอ เจ็ดคนแล้วก็เดินทางมาที่นี่พอกษัตริย์นับถือศาสนาอิสลามก็จะแผ่ลงมาที่ราษฎรทำให้ในแหลมมาลายูในอดีตเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอิสลาม
ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของช่วงเวลานะครับยุคนั้นพ่อค้าที่มาค้าขาย ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้ามุสลิม เพราะการที่พ่อค้ามุสลิมเป็นส่วนใหญ่มาค้าขายเนี่ย เจ้าเมืองก็ก็พยายามเรียนรู้ติดต่อสื่อสาร นะท้ายสุดพระองค์ก็ก็คิดจะเปลี่ยนและพระองค์ก็เปลี่ยนมารับอิสลามหนึ่งรับน่าจะเป็นคล้อยตามเพราะตอนนั้นมาลากากับหัวเมืองมาลายูตอนล่างเนี่ยรับอิสลามหมดแล้วเหลือปัตตานีเมืองเดียวที่ยังเป็นพุทธอยู่ เพราะนั้นนี้ข้อหนึ่งพระองค์ก็คงคิดอยู่แล้วว่าว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะครับอันที่สอง เป็นตำนานพื้นบ้านว่าพระองค์ทรงล้มป่วย การตัดสินใจก็ง่ายขึ้นก็คือไปรับปากกับเชคไซอิดหรือโตบาไซช่วยรักษาท่านพระองค์ก็สัจจาวาจา พอหายจาก การป่วยครั้งที่สามพระองค์ก็เข้ารับอิสลาม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาทำให้ปัตตานีเนี่ยนะครับเกิดการเข้ามาของผู้คนที่มีความหลากหลาย การที่ชาติตะวันตกอย่างโปรตุเกสได้เคยมาตั้งสถานีการค้าที่ปัตตานีนะครับซึ่งเป็นแห่งแรกของเมืองไทยก่อนที่ไปตั้งที่อยุธยา หลังจากนั้นก็จะมีชนชาติต่างๆเข้ามานะครับทั้งฮอลันดาอังกฤษนะครับรวมถึงทางฝั่งยุคญี่ปุ่นอย่างริวกิวหรือว่าอย่างจีนอย่างอินเดียก็จะเข้ามาปัตตานีนะครับเนื่องด้วยเหตุผลทางการค้าส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของการที่มาพักเรือสินค้าหรือพักการเดินเรือส่วนหนึ่งที่ปัตตานีจากผู้คนที่เข้ามาในพื้นที่ปัตตานีนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ค่อยๆเกิดการหลอมรวมขึ้นมาของความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็ส่งต่อไปสู่ในเรื่องราวต่างๆเช่นเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่สถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนต่างๆรวมถึงประเพณีและก็ศาสนาเป็นต้นนะครับ
งานสถาปัตยกรรมหรือบ้านและอาคารเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์ทุกท้องถิ่น เป็นที่พักอาศัยหรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งแต่ละพื้นที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันตามภูมิศาสตร์และอิทธิพลทางวัฒนธรรมครับ
ถามว่าแตกต่างกับสถาปัตยกรรมที่อื่นยังไง มันมีทั้งความคล้ายที่เป็นลักษณะร่วมกับความต่างอยู่ จริงๆมันก็คือคล้ายทั้งหมดในอุษาคเนย์ใน Southeast Asia ก็คือเป็นเรือนที่ยกใต้ถุนสูง หลังคาจั่วจะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าโดยสภาพภูมิอากาศของเราเนี่ย มันอากาศมันร้อนแล้วก็มีฝน แต่ทีนี้ถ้าอย่างเรือนเรือนไทยในภาคกลางหน้าจั่วจะชันมากใช่ไหมแต่เรือนมาลายูในปัตตานีนี่จะป้านลง เพราะว่า factor ของดินฟ้าอากาศมัน คือลมที่จากทะเลมันเนี่ยมันแรง การที่ทำให้หลังคาชันขนาดนั้นมันจะมันจะต้านลมและทำให้เรือนั้นไม่มั่นคง เขาก็จะต้องลดลดไอ้ความชันของหลังคาลง ถ้าเรือนขนาดใหญ่ก็เป็นหลังคาสองสองจั่วบ้างสามจั่วบ้าง แล้วก็ใช้รางน้ำเข้ามาเข้ามาแก้แก้จุดด้อยตรงนั้น ก็เหมือนกับคนจีนเวลาย้ายมาจากฮกเกี้ยนมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ยกเอาจริตของตัวเองมาด้วยที่สร้างเป็นบ้านแบบจีน นี่คือความชอบแบบจีน แต่พอนานๆก็จะเริ่มคลี่คลายถ้าสังเกต เพราะว่าจะต้องปรับตาม สภาพภูมิอากาศ และก็อันสุดท้ายที่จะต้องปรับคือปรับตามเทรนด์ความนิยมของยุคสมัยนั้นๆ
จากลังกาสุกะสู่ปาตานี จากพุทธศาสนาสู่อิสลาม ที่นี่ครับก็ยังคงเป็นเมืองท่าค้าขายที่เจริญรุ่งเรือง มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเดินทางเข้าออก จนก่อให้เกิดความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ศิลปะ ความเชื่อวัฒนธรรม ศาสนา จารีตประเพณีรวมไปถึงสถาปัตยกรรมด้วยครับ และที่นี่ครับคือมัสยิดกรือเซะสถาปัตยกรรมเก่าแก่ อันเป็นหัวใจหลักของอาณาจักรปาตานีนั่นเองครับ มัสยิดกรือเซะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มัสยิดปิตูกรือบัน คำว่าปิตูแปลว่าประตูครับ และคำว่ากรือบัน แปลว่าช่องประตูที่มีรูปโค้ง ชื่อมัสยิดปิตูกรือบันนี้จึงเรียกตามรูปทรงของประตูมัสยิด ซึ่งมีลักษณะเป็นวงโค้งแหลมแบบกอติกของชาวยุโรป และแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลางนั่นเองครับ
أشهد أن محمد رسول الله.
ประชาชนในอาณาจักรปาตานีเข้ารับอิสลามกันมาได้ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ศาสนสถานส่วนใหญ่ใน สาม จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนี้เนี่ยจะเป็นมัสยิด และที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ตรงนี้ครับคือมัสยิดตาโลมาเนาะเป็นที่ที่โดดเด่นในสถาปัตยกรรมแบบมลายู แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากๆเลยด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักที่นี่ในชื่อมัสยิด สามร้อย ปี แต่อายุจริงๆของเขาเนี่ยร่วม สี่ร้อย ปีแล้วนะครับ
มัสยิดตะโละมาเนาะทางประวัติศาสตร์ก็ได้ระบุไว้ว่าสร้างขึ้นในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เป็น มัสยิดที่ได้จดทะเบียนในทะเบียนมัสยิดก็ชื่อ มัสยิดตะโละมาเนาะตั้งชื่อมัสยิดเป็นชื่อหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านตะโละมาเนาะ หลังจากนั้นทางมัสยิดก็ได้เปลี่ยนชื่อ จากมัสยิดตะโละมาเนาะเป็นมัสยิดวาดิลฮุเซน เพราะว่ารำลึกถึงผู้ก่อสร้างมัสยิด มัสยิดสร้างด้วย ไม้ตะเคียนทั้งหลัง เป็นชนิดไม้ที่ ดีที่สุดแล้ว เป็นไม้เนื้อแข็ง สร้างมัสยิดนี้ไม่มีไม่มีตามแปลง เป็นหลายๆช่าง เพราะว่ามันดู ดอกที่ที่แกะนั้น มันไม่เหมือนสันนิษฐานว่าคนละช่างสร้างดอกขึ้นมา
เอกลักษณ์ของมัสยิดตาโลมาเนาะอยู่ที่หลังคาทรงจั่วซึ่งเป็นลักษณะแบบมาลายู รวมไปถึงลักษณะสถาปัตยกรรมของตัวอาคารที่ผสมผสานกันระหว่างมาลายู ไทย และจีน
มัสยิดกว่าจะได้เท่านี้ก็ได้บูรณะซ่อมแซมสองครั้ง ครั้งแรกก็เป็นหลังคาจากหลังคาใบจาก เปลี่ยนเป็นหลังคากับเบื้องดินเผา ครั้งต่อมาจากเดิมก็เสาฝังลงดิน แต่ในนานๆก็ไม้กับดินก็ไม่ทน เลยก็ตัดไม้ตั้งอยู่บนตอหม้ออย่างที่เราได้เห็น ส่วนหน้าของมัสยิดก็ได้ต่อเติมไม่ถึงห้าสิบปี ก็ไม้ตะเคียนเหมือนกัน ตัวอาคารมัสยิดก็เป็น พหุวัฒนธรรมเหมือนกัน ส่วนมากทรงมัสยิดก็เป็นอาคารคอนกรีต แต่เราเป็นอาคารเป็นไม้อาคารไม้ รูปทรงมัสยิดก็เหมือนกับของจีนบ้าง ของไทยบ้าง อย่างโดมที่ด้านหลังนี้เป็นโดมจีนอันนั้นเป็นคนจีน รับอิสลามก็เขาทำ วัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรมอยู่บนมัสยิด มีลายจีนบ้าง ลายอินเดียบ้าง ลายอาหรับบ้าง ลายไทยบ้าง ใครคิดอะไรก็สั่ง เพราะไม่มีในแปลน <laughs> วัฒนธรรมอะไรโดดเด่นในสมัยนั้นก็มา วัฒนธรรมใดก็ได้ค่ะ อยู่ในมัสยิด เพราะว่ามัสยิดนั้นไม่ได้คำนึงถึงวัฒนธรรม มัสยิดเป็นสถานที่ของศาสนา
อิทธิพลทางความเชื่อของศาสนาอิสลามมีผลอย่างมากต่อรูปแบบของลายประดับบนสถาปัตยกรรมแบบมาลายู ด้วยเหตุที่ความเชื่อทางศาสนาอิสลามมีข้อห้ามในเรื่องการทำรูปปั้นและวาดรูปคนและสัตว์ ลวดลายที่พบมักจะเป็นลวดลายพฤกษชาติครับ
วังนี้คือวัง อิสตานาสลินดงบายูตะลุบันเขาจะเรียกว่าวังเจ้าเมืองสายบุรี แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นบ้านนะนะ ตนกูอับดุลมุตตอเลบตอนตอนที่ท่านสร้างวังนี้นั้นท่านมีบรรดาศักดิ์เป็นพระวิเศษวังสาเป็นผู้ช่วยราชการเมืองสายบุรีของของพ่อท่าน ท่านก็เลยใช้บ้านของท่านนั่นแหละเป็นที่ว่าราชการ ความสัมพันธ์ระหว่างวังยะหริ่ง กับสายบุรีก็คือ หลานเจ้าเมืองสายบุรีแต่งงานกับลูกเจ้าเมืองยะหริ่ง พญาพิพิธก็แต่งงานกับผู้ทรงเสร็จแล้วก็ไปสร้างอาคารที่อยู่ตรงกันข้ามกับวังนี้ก็เป็นเรือนหอซึ่งปัจจุบันนี้ก็คนยกย่องก็เรียกว่าวังพิพิธภักดี ด้วยไม้สักทั้งหลังสร้างโดยช่างชาวจีนกับช่างพื้นถิ่น สร้างในกึ่งกึ่งมาลายูกับตะวันตกก็รูปทรงปัญญา คือทั้งเจ็ดหัวเมืองจริงๆเป็นญาติพี่น้องหมด เพราะว่าเขาแต่งงานเป็นเครือญาติกันค่ะ แต่ว่าจะจะว่าเมืองไหนที่สายสัมพันธ์ใกล้ชิดกว่าเท่านั้นแหละมากน้อยแค่ไหน แต่ทั้งหมดนั่นคือเป็นญาติกันหมดเครือญาติกัน
เวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์หรือศิลปวัฒนธรรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะมองเห็นคือริมชายฝั่ง เพราะว่าเมืองด้วยความที่เป็นเมืองท่า ไอ้ริมชายฝั่งนี่แน่นอนว่าวัฒนธรรมมันหลากหลายเพราะผู้คนไปมาเยอะแต่มันมีแผ่นดินตอนในอยู่ด้วยทรัพยากรมหาศาลในยุคแรกๆที่เป็นเมืองท่าค้าขายทางทะเลเนี่ย แน่นอนว่าความโดดเด่นมันจะอยู่ที่ฝั่งทะเลหมดเลยใช่ไหมพอหลังจากยุคของเส้นทางการค้าทางทะเลเนี่ยเสื่อมถอยลงใช่ไหมหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมในในในยุโรปเนี่ย ความต้องการทรัพยากร ซึ่งอยู่ในแผ่นดินตอนในเนี่ยมีสูงขึ้นอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นยางพาราโดยเฉพาะก่อนหน้านั้นคือดีบุก สิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่ริมฝั่งทะเลนี่คืออยู่ในแผ่นดินตอนในทั้งหมดเลย พอถึงศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่ แผ่นดินตอนในนี่แหละ เพราะฉะนั้นไอ้ความสำคัญตัวนี้มันก็เริ่มเปลี่ยน เรือนพื้นถิ่นทั้งสองถิ่นเนี่ยในละแวกของเมืองริมฝั่งทะเลเนี่ยกับแผ่นดินตอนในต่างกันอยู่ จริงๆก็คล้ายกันแหละความที่รูปทรงรวมๆคล้ายกันแต่ว่าพอเราไปมองดีเทลเนี่ย มันจะต่างกันซึ่งเรือนพื้นถิ่นในเขตภูเขาเนี่ย ด้วยความที่ในเขตภูเขาเนี่ย มันใกล้กับใกล้กับเคดาใกล้กับทางปีนังมันทำให้กลุ่มเนี่ยมีความสัมพันธ์และก็ใกล้กับฝรั่งที่อยู่ที่ปีนังเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่อิทธิพลของฝรั่งเนี่ย มันจะเข้ามาสู่แผ่นดินตอนใน มากกว่า ฝั่งริมทะเลเนี่ยจะมีอิทธิพลของจีนมากกว่า เพราะมันมีเส้นทางการเชื่อมต่อระหว่างจีนไปที่ชวาไปที่อะไร
แม้ชนชาติมลายูจะเป็นผู้สร้างวัฒนธรรมหลักใน สาม จังหวัดภาคใต้นะครับ แต่ว่ากลุ่มเชื้อชาติที่มีอิทธิพลในการก่อร่างสร้างเมืองปัตตานีกลุ่มหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือกลุ่มชาวจีนนั่นเองครับ ชาวจีนพ้นทะเลจากหลายมณฑลหลายกลุ่มภาษา เดินทางเข้ามาปาตานีกันในช่วงสมัยต่างๆ เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานกันในปัตตานีเมื่อราว ห้าร้อย ปีมาแล้วครับ จนถึงสมัยรัชกาลที่ สาม คือเมื่อ หนึ่งร้อย กว่าปีก่อน ชาวจีนเริ่มมีบทบาทและมีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมจีนมากขึ้น โดยชุมชนของชาวมุสลิมนะครับจะอยู่กันตรงแถวมัสยิดกือเซะครับ ซึ่งจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยห่างออกมาจากบ้านกือเซะประมาณ หก กิโลเมตร เป็นชุมชนของชาวจีนครับ
คำว่ากึดานะครับจะเป็นภาษามาลายูซึ่งหมายถึงตลาดส่วนคำว่าจีโนนั้นคนมาลายูจะเรียกคนจีนว่าจีโน ก็กลายเป็นกึดาจีโนเพราะตรงนี้เดิมเป็นตลาดเป็นตลาดร้านค้าของคนจีนฮกเกี้ยนตรงนี้คนมาลายูเรียกว่ากึดาจีโน
สถาปัตยกรรมแบบชิโนกำเนิดขึ้นในดินแดนแหลมมาลายู ชาวจีนเดินทางเข้ามาพำนักอาศัยตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนแถบนี้ โดยช่างชาวจีนได้ตกแต่งลวดลายสัญลักษณ์ รวมถึงลักษณะรูปแบบบางส่วนของตัวอาคาร ตามคติความเชื่อของจีน บริเวณพื้นที่ด้านหน้าเป็นประตูทางเข้าออกของตัวอาคารเพื่อการค้าขาย
ทำฟาร์มหมูเลี้ยงหมูขาย ตอนหลังเนี่ยมันมีประกาศรับสมัครมาปราบกบฏไซบุรี ท่านก็เลยรวบรวมสมัครพรรคพวกที่มาจากเมืองจีนด้วยกัน อาสามาปราบกบฏ แล้วพอปราบกบฏเสร็จเนี่ย เจ้าเมืองสงขลาก็เห็นความดีความชอบก็เลยยกให้เป็น หลวงสำเร็จกิจกรจางวางดูแลคนจีนที่ปัตตานี แกก็เลยมาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ฮะใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ได้รับพระราชทานเหมืองแร่ ให้ไปทำเหมืองแร่ดีบุกที่บันนังสตา หลังจากแกเสียชีวิตไปลูกชายคนโตหลวงสุนทรสิทธิโลหะก็มาดูแลกิจการต่อจนกิจการฟื้นฟู ส่งแร่ไปขายที่ปีนังกับสิงคโปร์ แล้วก็ซื้อของ ของยุโรปจากสิงคโปร์ปีนังเนี่ยกลับมาขายที่ปัตตานี
หลังนี้ก็คือบ้านเลขที่หนึ่ง เป็นบ้านลูกสาวคนโตของหลวงสำเร็จวิกรจางวางนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นบ้านจีนเก่าในรัชกาลที่สามเป็นบ้านขายพวกถ้วยชามถัดไปบ้านสีฟ้าก็คือบ้านของหลวงสำเร็จของต้นตระกูลคณานุรักษ์จะมีบ้านแบบชิโนหลายหลังที่ที่รื้อไป ปัตตานีนะครับได้ต้อนรับในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งพระองค์ท่านเสด็จมาที่ปัตตานีไปเยี่ยมวังเจ้าเมืองกาญจนบดีกอแล้วก็ไปแวะที่วัดบางน้ำจืดวังศิลาฤกษ์ศาลาการเปลี่ยนแล้วก็เสด็จพระดำเนินจากตรงนี้โดยมีผ้าขาวลาดพระบาทไปถึงศาลเจ้าปีสองสี่สามหนึ่งปีรุ่งขึ้นสองสี่สามสองหรือรศร้อยแปดองค์ท่านเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งไปที่วัดบางน้ำจืดแล้วก็ เปิดศาลาการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชื่อวัดบางน้ำจืดว่าเป็นวัดตานีนาระสโมสร
ถนนอาเนาะรู ถนนปัตตานีภิรมย์แล้วก็ถนนฤดี สามเส้นนี้เป็นถนนสายสำคัญของจังหวัดปัตตานีนะครับที่เชื่อมโยงถึงกัน และพอนำเอาชื่อของทั้งสามเส้นนี้เนี่ยมารวมกันก็จะได้เป็นคำว่าอารมณ์ดีครับ แต่ว่าชื่อนี้เนี่ยมีความหมายและก็ความสำคัญยังไง เราไปดูกันครับ
ย่านนี้ร่วมกันว่าถนนอารมณ์ดี อาก็มาจากอานุรูรวมมาจากปณีพิรมดีมาจากถนนฤดีจะเป็นย่านเมืองเก่า ซึ่งเป็นย่านการค้าย่านเศรษฐกิจในอดีตนะครับ
ชุมชนจีนของปัตตานีเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเป็นศูนย์กลางทางการค้านะครับของปัตตานีในช่วงเริ่มแรก หลังจากนั้นก็จะค่อยมีปฏิสัมพันธ์และขยายขอบเขตไปเรื่อยๆ จากถนนเส้นหลักที่อยู่ที่ถนนอานุรูเส้นนี้เนี่ยซึ่งก็จะมีศาลเจ้าแม่ลิ่มกอเหนียวเป็นศูนย์รวมทางจิตใจนะครับหรือว่าทางศาสนาที่เป็นความเชื่อคนจีนอยู่เนี่ยก็จะขยายไปยังถนนข้างๆที่มีชื่อว่าถนนปัตตานีภิรมย์ซึ่งสองเส้นนี้เนี่ยก็จะมีอาคารบ้านเรือนที่มีลักษณะเป็นอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนค่อนข้างจะเด่นชัดแต่ว่าถัดไปอีกถนนเส้นหนึ่งซึ่งขนานกับถนนปัตตานีภิรมย์คือถนนฤดีเนี่ยก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงของเชิงสถาปัตยกรรมก็จะมีรูปแบบอาคารที่เรียกว่าชิโนโปรตุกีสหรือว่าการผสมผสานอาคารแบบตะวันตกเนี่ยผสมผสานกับความเป็นจีนและมาลายูมากขึ้นจึงทำให้เห็นความแตกต่างและพัฒนาการของอาคารบ้านเรือนที่มีความผสมผสานกันแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงกันตามไปด้วยนะครับ นี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของสถาปัตยกรรมโดยรวมก็เริ่มมีการตระหนักรู้มากขึ้นมีการร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ฟื้นฟูกันจนกระทั่งทำให้ชุมชนจีนที่เรียกว่ากระดาจินอเนี่ยมันกลับฟื้นขึ้นมากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดที่สร้างความตระหนักในเรื่องของความภูมิใจในวัฒนธรรมแบบในพื้นที่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือชุมชนนี้เนี่ยมาทำให้เห็นถึงความชัดเจนของปัตตานีที่ว่าเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม
ผมใช้เวลาไปกับทริปนี้อย่างเพลิดเพลิน การเดินไปตามซอกมุมเล็กๆของเมืองทำให้ได้พบเห็นสิ่งต่างๆ มากมาย ร่องรอยของกาลเวลาบนกำแพงบ้านหลังเก่า รูปทรงที่แตกต่างของอาคารคือภาพสะท้อนถึงอารยธรรม วัฒนธรรม จารีต ประเพณี และความศรัทธารวมไปถึงความเชื่อของคนแต่ละกลุ่มครับ สิ่งที่ผมเห็นในครั้งนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อาคารบ้านเรือน คือมันมากกว่านั้น ผมสัมผัสได้ถึงความทรงจำของผู้คน รับรู้ถึงการเชื่อมโยงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สำหรับผมเนี่ยนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของสถาปัตยกรรมในดินแดนแห่งนี้เลย สามจังหวัดภาคใต้ตอนล่างมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เฉพาะตัว พื้นที่แถบนี้จึงเป็นแหล่งวัตถุดิบอาหารชั้นเยี่ยม ที่เรามาที่นี่ก็เพื่อจะมากินเมนูที่เขาเรียกว่านาซิอีแดกัมปง
รสชาติมันจะมีความกลมกล่อมที่ปลายลิ้น มันจะไม่ขมเขาเรียกว่าเกลือหวาน
ปลานิลเบตงเนี่ยคือปลาที่ไม่มีกลิ่นโคลนเป็นปลาในสายน้ำไหล
เราแค่ใช้น้ำซีอิ๊วที่อร่อยสไตล์เบตงเจียนกับน้ำมันเจียวราดจบค่ะอร่อยเลยไม่ต้องทำอย่างอื่น
เมนูอาหารที่หลากหลายที่ถ่ายทอดทางวัฒนธรรมปักหมุดว่าเบตงเนี่ยเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์และเราสามารถได้ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมด้วยความหลากหลายการผสมผสานระหว่างคนต่างศาสนิกได้ดี